เปิดแคสเพิ่ม หนังเสด็จพ่อ Nolan ทิโมธี ชาลาเม่ในบทตัวร้าย Spider-Man แฮร์รี่ ออสบอร์น ดีไซน์แรกของ Ajak จาก Eternals แรงบันดาลใจในการไว้หนวดสำหรับ Uncharted วง Queen ไม่เอา ซาชา บารอน โคเฮน Major Movie Alert เล่นใหญ่เช่นเคย กับทีมนักแสดงของเสด็จพ่อ Nolan ที่ขนดาราดังมาเพียบ นอกจากรายชื่อที่ประกาศไปแล้วก่อนหน้านี้ อย่างนักแสดงคู่บุญที่อยู่ด้วยกันมานานอย่าง คิลเลียน เมอร์ฟี่ ที่จะมารับบทนำเป็น J. Robert Oppenheimer บิดาแห่งระเบิดปรมาณู Atomic Bomb ช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง สมทบตามด้วยโรเบิร์ต ดาวนี่ จูเนียร์ เอมิลี่ บลันต์ และแมตต์ เดมอน ล่าสุดก็มีอัปเดตใหม่มาแล้วครับ นักแสดงที่จะมาเพิ่ม ได้แก่ ฟลอเรนซ์ ปัก รามี่ มาเล็ก ที่เป็นถึงนักแสดงดีกรีออสการ์ และเบนนี่ แซบดี้ผู้กำกับและนักแสดงที่น่าจับตามองมากอีกคนสำหรับหนังเรื่องนี้ทางสตูดิโออย่าง Universal ที่คว้าใจคริสโตเฟอร์ Nolan ต่อจาก Warner Studio ก็ได้พูดถึงหนังเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องราวของคนที่ต้องเสี่ยงทำลายล้างโลก ก็เพื่อที่จะช่วยเหลือโลกใบนี้เอาไว้ และขึ้นชื่อว่าเสด็จพ่อ Nolan นะครับ ก็ต้องมาในแนวหนัง thriller ลุ้นระทึกที่จะทำให้หัวใจคนดูเต้นรัวเหมือนเคย เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวประกาศตัวนักแสดงใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นคำขอจากทอม ฮอลแลนด์ที่เอ่ยปากบอกว่าอยากให้ทิโมธี ชาลาเม่มารับบทเป็นแฮร์รี่ ออสบอร์นหนึ่งในเพื่อนของปีเตอร์ ปาร์เกอร์ ที่สุดท้ายก็ผันตัวเป็นตัวร้ายศัตรูของไอ้แมงมุมในนามกรีนกอบลิน ซึ่งก่อนหน้านี้นักแสดงที่รับบทแฮร์รี่ ออสบอร์นก็คือเจมส์ ฟรานโกที่ประกบคู่กับโทบี้ แม็กไกวร์ต่อด้วยเดนดีฮานที่ประกบคู่กับแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ส่วนทิโมธี ชาลาเม่ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่อายุพอๆกับทอม ฮอลแลนด์และก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงไม่แพ้กัน ตั้งแต่ Call Me By Your Name Lady Bird จนถึง Dune ครับ ก่อนจะเป็น Ajak แบบที่เราเห็นกันใน Eternals ได้มีการดีไซน์ลุคของเธอไว้แบบหนึ่งครับ โดยภาพนี้เป็นภาพที่ศิลปินผู้ออกแบบเป็นคนออกมาโพสต์ผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัว ซึ่งก็ต่างจากเวอร์ชัน final ที่เราเห็นในหนังอยู่พอสมควรเลยทีเดียว โดยเฉพาะดีไซน์สีฟ้าที่คาดผ่านดวงตาของ Ajak เอาไว้ และเวอร์ชันนี้ก็ไม่มีให้เห็นเครื่องหัวของเธอที่เราเห็นในหนัง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆ ความเป็นผู้นำ Eternal ไกลๆครับ ใครชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ฮะ ภาพยนตร์ผจญภัยที่สร้างจากเกมดัง Uncharted ฉบับคนแสดงจะแสดงโดยทอม ฮอลแลนด์นักแสดงที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ ในบทเนธาน สมทบโดยมาร์ค วอลเบิร์กในบทคู่หูซาลี่ มีหลายกระแสที่คิดว่าทอม ฮอลแลนด์น่าจะยังอายุน้อยเกินกว่าจะมาแสดงบทนี้ ทอม ฮอลแลนด์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามาร์ค วอลเบิร์กเป็นแรงบันดาลใจในการฟิตหุ่นออกกำลังกาย แถมยังจะไว้หนวดอย่างจริงจังอีกด้วย เพื่อที่จะดูไม่เป็นเด็กน้อย เวลายืนอยู่ข้างๆมาร์ค วอลเบิร์กแต่ดูเหมือนว่าทางผู้สร้างที่จะคัดลอกมาจากเกมเป๊ะๆแต่อย่างใด นี่น่าจะเป็นเรื่องราวของเนธาน ก่อนที่จะเป็นเนธานแบบที่เราได้รู้จักกันในเกม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการเปิดโอกาสในการสร้างเรื่องใหม่ๆ และเป็นมิตรกับผู้ชมกลุ่มอื่นๆที่ไม่ใช่แฟนเกมอีกด้วย เรียกว่าดังเป็นพลุแตกกับ Bohemian Rhapsody หนังชีวประวัติ นักร้องนำวง Queen ที่พารามีมาเลกในบทเฟรดดี้เมอร์คิวรีคว้ารางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม แต่ก่อนหน้าจะเป็นรามี นักแสดงที่จะมารับบทเฟรดดี้คือซาชาบารอนโคเฮนแต่ cast นี้สมาชิกวงไม่ปลื้มเท่าไหร่นัก จากคำบอกเล่าของโรเจอร์เทเลอร์มือกลองวง Queen ที่บอกว่าซาชาตัวสูงเกินไปครับ เพราะซาชามีความสูงที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรในขณะที่เฟรดดี้ตัวจริงสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเท่านั้น นอกจากนั้นโรเจอร์ยังบอกด้วยว่า ตัวเขาดูหนังที่ซาชาแสดงล่าสุดถึง ห้า เรื่อง แล้วคิดว่าซาชาเหมือนจะไม่ใช่นักแสดงที่ดีเท่าไหร่ ซึ่งเขาก็พูดปลอบนะครับว่า บางทีเขาอาจจะคิดผิดเรื่องนั้นก็ได้ แต่สำหรับเขารามีถ่ายทอดบทเฟรดดี้ออกมาได้ยอดเยี่ยมจริง ๆ แล้วกลับมาพบกับข่าวสารวงการภาพยนตร์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตาม สวัสดีครับ